กุ้งพลอย กนิษฐรินทร์เปิดใจทั้งน้ำตา เผยโดนศรรามตะโกนด่า สั่งห้ามไม่ให้เข้าหมู่บ้านในวันเกิดของลูกสาว ล่าสุดกุ้งพลอยได้ออกมาเปิดใจประเด็นบุกบ้านอดีตสามี หอบของขวัญไปห้อยหน้าบ้านให้กับลูกสาว โดยเธอเผยว่าจริงๆไม่ได้เจอลูกมานานมากแล้ว ถ้าไม่ได้เจอน่าจะประมาณ สาม เดือนจากที่กำหนดที่จะได้เจอกัน ช่วงที่ไม่ได้เจอล่าสุดจะเป็นช่วงที่มาทำงานที่พรรคด้วย ก็จะมีวันที่ไม่ตรง ไม่ได้หยุดเสาร์อาทิตย์ เราก็ต้องเลื่อนการนัดเจอมาเป็นอีกอาทิตย์หนึ่งพอมาเป็นอีกอาทิตย์ที่ท้ายเดือน เราก็ได้กำหนดไปเจอ แล้วก็ไม่ได้เจอ เหตุที่ไม่ได้เจอ เพราะว่าตอนนั้นการที่เราจะได้รับอนุญาตวิดีโอคอล เราโทรหาลูกทุกวัน การโทรก็ยาก อย่างกุ้งพลอยไม่สามารถโทรได้ทุกเวลาที่อยากจะเจอลูก เพราะฉะนั้นเราทำความเข้าใจใหม่ หลังจากลูกเลิกเรียน มีอะไรบางอย่างที่ขัดใจก็ก่อนนอนแต่ณวันนั้นคือวีจิบอกแม่อยากไปดูหนูว่ายน้ำไหมในวันเสาร์ ลูกมีพัฒนาการการสื่อสารมากขึ้น เราก็รับปากว่าได้ จากที่วิดีโอในตอนนั้นก็มีหลายคนที่นั่งอยู่ น่าจะได้ยินที่เราพูด และไม่น่าผิดตามกฎหมายที่แม่จะไปเจอลูกที่โรงเรียนก็ได้ตามกฎหมาย ถ้าผู้ปกครองฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะเจอลูก อย่ากีดกัน พี่ก็คิดว่าทำได้ จริงๆ ถ้าเขาแมนพอ แบ่งปันให้มากกว่านี้ เขาก็จะรู้ว่าการที่แม่เจอลูก มันไม่ใช่เรื่องที่อันตราย เราไม่อยากให้เป็นคดีความใหญ่โต เราจึงใช้สื่อโซเชียลกดดันบ้าง พอลูกเจอเรา เขาอยากอยู่ข้างๆเรา วันนั้นเราลงไปในสระว่ายน้ำกับลูกด้วยและเขาก็ตะโกนว่าเราที่ลูกไม่ตั้งใจเรียนว่ายน้ำ ก็เพราะเรา คนที่สระว่ายน้ำเยอะ มันเป็นสิ่งที่น่าอับอาย เขาก็ทำสีหน้าหงุดหงิดใส่เรา แล้วบอกว่าวีจิไม่มีสมาธิ และตะโกนด่า มันไม่แมน และวีจิก็อยู่ในแขนเรา ถ้าลูกไม่อยู่ เราคงตะโกนด่าไปแล้ว เราจึงพูดกลับไปด้วยเหตุผลว่า ทำไมลูกอยากให้แม่มาอยู่ในนี้ ทำไมไม่ได้ ทำไมพี่เลี้ยงอยู่ได้ เราก็ตะโกนกลับไปว่า ถ้าพี่ไม่แมนพอ ในฐานะคนเป็นแม่ หนูอาจจะฟ้องพี่ก็ได้